สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมข้อมูลไปพบพนักงานสอบสวน หากท่านถูก หลอกเป็นเหยื่อของคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรืออาชญากรรมออนไลน์นะครับ ต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ย อาชญากรในโลกออนไลน์เนี่ยพยายามหลอกลวงพี่น้องประชาชนทุกรูปแบบพยายามสรรหามุกสรรหากลวิธีใหม่ๆ มาหลอกพี่น้องประชาชนนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปพบพนักงานสอบสวน หรือร้อยเวรเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยอยากให้เก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่ จะได้สืบสวนติดตามคนร้ายนะครับ โดยตำรวจเนี่ยจะได้มีข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่ทำการจับกุมคนร้ายได้ รวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า คนร้ายก็จะพยายามลบข้อมูลนะครับว่าจะเป็นรูปภาพการโพสต์ต่างๆนะครับ หลังที่หลอกเหยื่อได้แล้วเนี่ยพยายามลบข้อมูลเหล่านั้นทิ้งเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ซึ่ง ทำได้อยู่ 3 อย่างก็คือแคปจอ เซฟลิงก์ดูโปรไฟล์นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับแคปจอหรือบันทึกภาพหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็ แคปเลยว่ามันมีการโพสต์อย่างไรวันเวลานะครับที่มีการโพสต์นะครับหรือมีการคอมเมนต์ล่อหลอกล่อลวงเราเนี่ยแคปให้ได้มากที่สุดนะครับ อันที่2เนี่ยคือการเซฟลิงก์นะครับลิงก์ในที่นี้ก็คือลิงก์ของ สื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์ที่เขาหลอกเรานะครับ เพราะเขาอาจจะลบลิงก์นั้นไปหรือเว็บไซต์นั้นไปเราต้องเก็บลิงก์อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยดูโปรไฟล์นะครับเข้าไปดูเลยว่า โปรไฟล์ของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะมีลิงก์ของโปรไฟล์ซึ่งเหมือนรหัสบัตรประชาชนของผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ อันนี้ก็จะสามารถทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยสืบค้นนะครับ หรือตรวจสอบข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น นั่นก็คือการนำตัว คนร้ายหรือผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในคดีทั้งหมดเนี่ยมาดำเนินคดีได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ซึ่งหากทำ3สิ่งนี้ผมก็เชื่อว่าจะสามารถที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยนะครับ ทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ผลก็จะเกิดขึ้นกับตัวผู้เสียหายเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากท่านตกเป็นเหยื่อเนี่ยสามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์ 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ